สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้นะคะตุ๊กอยู่ถนนรังสิตนครนายกนะคะ กำลังจะมุ่งหน้าไปชมที่ดินอีกแปลงหนึ่งของเรานะคะ ชิดติดคลองธรรมชาตินะคะ อยู่ติดคลองสิบสองนะคะ ธัญบุรี จังหวัดปทุมธานีค่ะ จุดสังเกตนะคะ ถ้าเรามาจาก จังหวัดนครนายกนะคะ ที่ดินนะคะจะอยู่ฝั่งซ้ายมือของเรานะคะ พอ ถ้าเรามาจากกรุงเทพมายูเทิร์นนะคะ จุดสังเกตนะคะจะเห็นปั๊มปตทของสิบสองนะคะ เดี๋ยวเราจะข้ามคลองไปชมที่ดินแปลงติดคลองสิบสองกันนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายค่ะ นี่นะคะ ถ้าเรามาจากกรุงเทพเราก็มายูเทิร์นแล้วก็มาตรงนี้ ตรงนี้สามารถที่จะลัดไปลำลูกกาได้ด้วยค่ะ แต่เราจะพาไปชมที่ดินอยู่ชิดติดคลองสิบสองกันนะคะ พอเลี้ยวซ้ายลงสะพานแล้วก็เลี้ยวขวาค่ะ จุดสังเกตนะคะ ฝั่งขวามือของเรานะคะ จุดสังเกตนะคะจะเห็น นะคะดินน้องดานี่นะคะ นี่เราเลี้ยวขวาตรงนี้ค่ะ พอลงสะพานแล้วก็เลี้ยวขวาค่ะ ถ้าตรงไปเนี่ยไปออกลำลูกกาได้ แต่เราจะไปชมที่ดิน อยู่ติดคลองสิบสอง อ่าเลี้ยวขวานะคะ พอเลี้ยวขวานะคะ นี่จุดสังเกตนะคะ พอผ่านตรงนี้แล้วนะคะ เราก็จะเลี้ยวซ้ายตรงที่รถออกมาเมื่อสักครู่นั้นนะคะ ไปชมที่ดินกันค่ะ ทางเข้าที่ดินนี้นะคะ เป็นถนนส่วนบุคคลนะคะ ซอยชุมชนคลองสิบสองพัฒนานะคะ เราเข้าไปในซอยนี้ค่ะ วันนี้ตุ๊กจะพาไปชมที่ดินชิดติดคลองธรรมชาติติดคลองสิบสองกันนะคะ ถ้าใครชื่นชอบที่ดินริมน้ำนะคะ โทรหาตุ๊กนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า นะคะ นี่คือพื้นที่ชุมชนข้างเคียงนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมที่ดินกันค่ะ เนี่ยค่ะ ซอยนี้เป็นถนนส่วนบุคคลนะคะ ซึ่งสามสามารถสัญจรได้ค่ะ นี่เขาใช้มาเป็นสิบสิบปีกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเลี้ยวขวาข้างหน้าค่ะ เพื่อจะไปชมที่ดินนะคะ ซอยข้างหน้านี้นะคะ เลี้ยวขวาค่ะ เนี่ยค่ะ เลี้ยวขวาเพื่อไปชมที่ดินริมน้ำของเรานะคะ นี่ แล้วเดี๋ยวตุ๊กจะพาไปชมพื้นที่นะคะ เดี๋ยวจอดตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวพาไปชมที่ดินนะคะ นี้นะคะคือหน้าแปลงที่ดินที่เราประกาศขายนะคะ เป็นที่ดินริมน้ำนะคะ แปลงนี้นะคะ เราแบ่งขายแปลงละสองร้อยตารางวา ราคาตารางวาละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ แต่ถ้าลูกค้าจะซื้อทั้งแปลงเลยก็เนื้อที่หนึ่งไร่นะคะ ราคาตารางวาละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเช่นกันนะคะ เนี่ยค่ะ ไฟฟ้าแล้วก็ถนนหน้าแปลงนะคะ นี้เดี๋ยวตุ๊กพาเดินชมพื้นที่ภายในแปลงกันนะคะ ด้านหน้าอยู่ติดถนนคอนกรีตนะคะ และท้ายแปลงอยู่ติดกับคลองเลยค่ะ ชิดติดคลองธรรมชาติเลยค่ะ แหล่งน้ำมีความอุดมสมบูรณ์นะคะ บรรยากาศก็ยังดูร่มรื่นสวยงามนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าใครสนใจชื่นชอบที่ดินริมน้ำนะคะ โทรหาตุ๊กนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า ค่ะ นี่ตุ๊กให้ชม นี่ท้ายแปลงนะคะ บรรยากาศริมน้ำค่ะ ร่มรื่นสวยงามนะคะ นี่พาชมพื้นที่กันค่ะ เนี่ยค่ะ ท้ายแปลงนะคะ นี่นะคะ ส่วนตรงนู้นนะคะ ก็ถนนรังสิตนครนายกค่ะ เข้าซอยมาไม่ไกลค่ะ นี่บรรยากาศนะคะ ถ้าสนใจติดต่อหาตุ๊กได้เลยค่ะ ถ้าซื้อยกแปลงก็เนื้อที่หนึ่งไร่ ถ้าจะซื้อแปลงเล็กๆก็สองร้อยตารางวาค่ะ ราคาตารางวาละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะ สดผ่อนคุยได้ทุกเงื่อนไขค่ะ ซื้อสดโฉนดพร้อมโอนนะคะ เหมาะสำหรับสร้างบ้านริมน้ำสวยๆ บรรยากาศดีๆนะคะ ไว้พักผ่อนนะคะ มีความเป็นส่วนตัวมากๆค่ะ นี่ค่ะ นี้พาชมพื้นที่โดยรอบนะคะ ร่มรื่นค่ะ ในแปลงก็มีต้นไม้ใหญ่ด้วยนะคะ ถ้าแบ่งสองร้อยตารางวาก็ช่วงเสาไฟเนี้ยค่ะ แต่ถ้าหนึ่งไร่ก็ทั้งแปลงที่ท่านเห็นนี้เลยค่ะ สวยงามไหมคะ ถ้าชื่นชอบแปลงนี้นะคะ ก็โทรหาตุ๊กได้เลยค่ะ นัดชมที่ดินซื้อที่ดินโทรหาตุ๊กค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกๆการติดตาม ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวตุ๊กพาไปชมแปลงอื่นๆต่อไปอีกค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ